ทหารอยู่บ่ เด็กบ่ หัวหยองกอกซอก
คิดอยากกินครับพี่น้อง
ท่านเจ้าได้ลูกสาว ฮะ อืม เสียงกรอบมาก
เรื่องขี้เรื่องไทยค่อยว่ากันที่หลัง ไปกินมากก็แซ่บแล้ว
มันบ่สนเนาะ
อืม ตาสว่างเลย พี่ก็ไปยกสะดุ้งละ สะดุ้งที่แปลว่า ตื่น ตกใจ ภาษาอีสานว่าตื่นเนี่ย ตื่นไม่ใช่ไม่ใช่ ตอนตอนหลับแล้วตื่นอย่างนี้นะ ตื่นเบิดเฮ้ยบักฮานี่ กูตื่นเบิดอืมจังซี่แหม หยอกกัน เรา จะเอกันจังซี่แหม ย่างมาจัด จ๊ะจังซี่ เฮ้ย ตกใจ ภาษาอีสานว่าตื่นเนี่ย
ตื่น
ตื่นเบิดเนี่ย โอ้ยกูตื่นเบิดเนี่ย แปลเป็นภาษา ไทยภาษากลางว่าสะดุ้ง สะดุ้งที่เรายกเมื่อกี้เนี่ย
เอาอีกจักหน่อยนะ
หน่วยนี้พิเศษ
โอ้มันหายแล้วเนาะเด็กบอล
ว่า เบิดแล้ว
ดูครับ อ่า เป็นสาวประมงแล้ว สิได้ไปเป็นเขยสาวประมง ฮะ เฮ็ดอิหยังอ่ะ
นั่นหูนั่นขึ้นมา เอาไม่ไม่นะ ไม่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 
มันคืออะไร มันคืออะไรครับ
ก็เป็นหูสะดุ้ง ทุกเขา
วิธีการทำสะดุ้งครับ สะดุ้ง
สะดุ้งที่แปลว่าตกใจ
มีคำแปลให้พร้อม โอ้ย ต้องไปหาไม้ที่เป็น รูครับ มาสี่ด้าน ผลได้แพ้เลย นอนว่าจะเคล็ดให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> มีล้างมือ
รู้ตัวเลยวะ
แช่ไปก่อน ย่างนี้ก่อน ปลาไหลมันมาเขามาก่อน
นี่มันได้บักหลายๆไปโยกกันพี่น้อง งั้นเขามาบึมบึมบึมในหันก่อน
ปะปะปะอีร่างนี่
หลายเลยหันขึ้น
เข้ามาทางนี้มันก็หนีไปทางอื่น
ต้องยกหลายๆคน ดังกีใส่ลงหนูเลย เอาเลย เอาเจ๊ดังยกไว้ดูกัน
โอ้ยบ่ได้ดอก
ได้ยัง
หนัก
มันนักดอก ตอนนี้ควางว่ายังยกได้
ข่อยบ่ได้อยากปานนั้นเด้อป่า
ผมไล่ไปแล้วครับ เอายกไปเนี่ย ยกเลยนะ มืองัดขึ้นเลย ละ เร็วๆ ชืบโอ้โห โดนครับโดน โอ้โห ฝีมือเจ๊แว่น ได้บาทละสักนี่จักยี่สิบบาทนี่ก็ได้กินมันตัวเนี่ย เอาบัดเนี่ยมาเอาบัดเนี่ย อืมเก็บใส่
สันปลามาหลายแถนมาเลย ว้าย ปลามาหลายแถนบ่ได้กินเด้อ เดี๋ยวได้ปลานี่อีเสี่ยมนี่
เออ ยกไปเรื่อยมันก็สิได้หลายเองอะ ได้หมกแรงตัวน่ะ ผาล้านหมดแล้วผืนใหญ่ๆมาก
ปัดเลย
หืม
ตัด ปวดแล้ว
หืม
ปลาเสี่ยมปาดมือ อืม
จับตรงหัวมันที่ไม่มีเงี้ยงสิ
ปวดมือแล้วพี่น้องเอ้ย
อย่ามือไปใส่เงียงมันไหม
เห็นบ่
เอาจับมึงดู ฮะ เป็นยังไงมันคือค่าดีแต่ว่า
ปักเชียบเลย เก็บใจสองตัว
โอ้ปล่อยมันออกมาอยู่เนาะ มีสีเราเห็นยังไงเราคือของ ถ้วยเอาถ้วย เก่งแรงลงแล้วก็ชับชับชับ
เดี๋ยว
เอาถ้วยดิ
อืม ไปเอาลงอีกจะตาย
ไปลงไปตั้ง เรียนหม่องวะ เอาซื้อนี่วะ พุ่นซื้อพุ่นไหม ฮะ แว่น ซื้อพุ่นไหม ซื้อมันหยาบหยาบหลายๆนี่ไหม